ฉันก็มาไกลเหมือนกันนะ วิดีโอกลุ่มไหน perform ดี วิดีโอกลุ่มไหนโพสต์ไปแล้วไม่มีคนดูเลย เฮ้ย เราจะพูดตลกไหมตาเราจะลอยไหม เราจะพูดน่าเบื่อไหม สวัสดีค่ะ กลับมาอยู่กับ MonaMaison นะคะ กลับมาพร้อมกับคลิปที่ทุกคนกำลังรออยู่เลยนะคะ ก็คือปั้นช่อง YouTube ยังไงให้ถึง หมื่น ซับนะคะ ก็ภายในปี สองพันยี่สิบสอง นี้นะคะ เราก็ได้พาช่องเรานะคะจาก สองพัน กว่า subscribers นะคะ ในช่วงเดือนเมษาจนกระทั่งมาถึง หมื่น subscribers นะคะ ในช่วงเวลาประมาณ หก เดือน ซึ่งหลายๆคนอาจจะคิดว่ามันไม่ได้เยอะมากนะ แต่สำหรับเราอะในฐานะคนที่เป็นคนธรรมดา nobody คนหนึ่งอะเนาะก็รู้สึกว่าแฮปปี้กับการเติบโตของช่องในเวลาที่ค่อนข้างสั้นนะคะ แล้วก็มีคนสนใจเยอะก็เลยตัดสินใจจะมาทำคลิปนะคะ บอก how to ว่าในการปั้นช่องให้ถึงหลักหมื่นเนี่ยทำอะไรได้บ้างมีเทคนิคอะไรบ้างที่จะมาแชร์ที่คนที่สนใจกำลังทำ YouTube ในปีนี้นะคะ สามารถทำได้ง่ายๆเช่นกันค่ะ ในคลิปนี้นะคะเราก็จะมาแบ่งปัน ห้า เทคนิคด้วยกันนะคะ ข้อแรกนะคะก็คือ know your target audience ค่ะ อย่างแรกที่สำคัญนะคะ เราต้องรู้เลยว่ากลุ่มเป้าหมายของเราคือใคร ให้ตั้งเป็นตุ๊กตาขึ้นมาเลยสำหรับคนที่ยังรู้สึกว่าหลงทางอยู่ว่าเฮ้ยฉันจะต้องทำคอนเทนต์ยังไง ฉันจะต้องทำคอนเทนต์เพื่อใคร อยากให้ลองแบบนั่งคิดกับตัวเองดูเนาะว่าความถนัดความสนใจของเราคืออะไร แล้วเราจะสามารถให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับใครได้บ้างนะคะ สิ่งที่เราต้องเริ่มคิดนะคะ ในการคิดเป็น viewer avatar ของเราอะก็คือเขาคือเพศอะไร อายุเท่าไหร่ อยู่ในช่วงเรียนไหมหรือวัยทำงานหรือวัยกลางคนไลฟ์สไตล์เขาเป็นยังไงแล้วก็ชื่นชอบใน topic อะไรบ้างค่ะ คือถ้าย้อนกลับไปสู่แบบช่วงแรก ๆของ YouTube เนาะหลาย ๆ คนก็จะเลือกแบบ niche ไปเลยว่าฉันจะทำ beauty หรือฉันจะทำแฟชั่น หรือว่าฉันจะทำเกี่ยวกับอาหารสุขภาพอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่าในยุคปัจจุบันเนี่ย YouTube มันแบบมีการพัฒนาไปแบบเยอะแล้วเนาะแล้วก็ยูทูบเบอร์คนหนึ่งก็สามารถทำได้หลาย topic เนาะไม่จำเป็นจะต้องโฟกัสอยู่ที่ topic เดียว การที่เราตั้งเป็น viewer avatar ของเราขึ้นมาเนี่ยมันก็จะทำให้เรามีกลุ่มเป้าหมายที่ชัดเจน แต่ว่าไม่ได้โฟกัสอยู่กับแค่เรื่องเรื่องเดียว สามารถที่จะพูดถึงอะไรหลายอย่างได้ ข้อที่สองนะคะก็คือการโพสต์อย่างสม่ำเสมอค่ะสำหรับใครที่ยังเรียนอยู่นะคะ อาจจะมีเวลาเยอะหน่อย แล้วก็อาจจะโพสต์ได้ค่อนข้างบ่อยนะคะ อาทิตย์ละ หนึ่งถึงสอง วิดีโอนะคะ แต่ในวัยทำงานเองคิดว่าจริงๆ maximum เลยน่าจะอาทิตย์ละ หนึ่ง วิดีโอนะคะ แต่จริงๆเราว่าความถี่ที่กำลังดีก็คืออยู่ที่ หนึ่ง วิดีโอต่อสัปดาห์นะคะ เพราะว่ามันทำให้เรายังรู้สึกว่า keep in touch กับ audience ของเราอยู่ ไม่หายหน้าหายตาจนเกินไป คือหลายๆ คนเนี่ยจะมีปัญหาในการมามาหายหายนะ คือบางทีก็จะเอ้ยขยันอยากจะทำจังเลย ก็จะทำติดติดกันสักพักหนึ่งรู้สึกว่าไม่มีคนดูก็จะหมดกำลังใจแล้วก็จะหายไปสักพักหนึ่งนะคะ แล้วก็ค่อยแบบเออเก็บแรงมาทำใหม่ แต่ว่าการที่เรามามาหายหายอย่างเงี้ยมันจะทำให้อัลกอริทึมหลังบ้านของ YouTube อ่ะมันรู้สึกว่าเป็นช่องที่ไม่มีความสม่ำเสมอ ข้อดีของการโพสต์สม่ำเสมอนะคะ ก็คือการสร้างความคุ้นชินให้กับคนดูของเราด้วยนะคะ ว่าเฮ้ยคนนี้นะลงวิดีโอ หนึ่ง ครั้งต่อสัปดาห์หรือเฮ้ยคนนี้ลงบ่อยมาก สอง ครั้งต่อสัปดาห์ หรือว่าบางคนลงรายวันก็ยังมีเลยนะคะ ซึ่งอันนี้จะทำให้ audience ของเรานะคะ คาดเดาได้ว่ามาดูวิดีโอจากเราได้ทุกอาทิตย์นะเป็นวิดีโอใหม่ๆ แล้วก็ถ้าเกิดใครสามารถ fix วันลงได้นะคะ ก็จะดีมากอย่างช่องเราอย่างนี้นะคะ เราก็จะลงทุกวันอังคารทุ่มหนึ่งแล้วก็วันเสาร์เช้า สิบโมง ก็เป็นเวลาที่ทุกคนสามารถมาเจอกันได้นะคะ แต่ถ้าให้ดีกว่านั้นก็คือกด notification กันไว้เลยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเรานะคะ อีกข้อดีของการโพสต์อย่างสม่ำเสมอนะคะ ก็คือเป็นการช่วยให้เราทดลองด้วยนะคะ ว่าอะไร work บ้างไม่ work บ้าง ในช่วงแรกนะคะ เราอาจจะลองเหวี่ยงเหวี่ยงไปเลยนะคะ หลายๆ topic อาจจะทำคอนเทนต์แบบกินบ้าง beauty บ้าง แชร์ประสบการณ์เล่าเรื่อง หรือว่ารีวิวสินค้าบ้างนะคะ ก็จะเป็นการที่แบบเราลองดูว่าคอนเทนต์แบบไหนเหมาะสมกับเรา คอนเทนต์แบบไหนทำได้ดี หรือว่าคอนเทนต์แบบไหนทำแล้วคนมาดูเยอะนะคะ สำหรับข้อที่ สาม นะคะ ก็คือการสร้าง value หรือประโยชน์ในทุกๆวิดีโอที่เราอัปโหลดค่ะ อันนี้อาจจะดูเหมือนเป็น common sense นะว่าแบบเฮ้ยมันก็ต้องสร้างประโยชน์สิ แต่ว่าจริงๆมันเป็นข้อที่หลายๆคนคือมองข้ามนะคะสำหรับคนที่อยากให้ช่องโตแล้วก็มีคนติดตามไม่ได้ทำเอามันเอาสนุกเฉยๆนะคะ เวลามีวิดีโอไอเดียนะคะ อยากให้คิดว่าอะไรคือ value ที่เราจะให้นะคะ อะไรคือประโยชน์และคุณค่าที่คนดูจะได้รับจากวิดีโอนั้นๆค่ะ หลายคนอาจจะคิดว่าก็ทำไมล่ะฉันก็แค่อยากจะถ่าย vlog สวยๆได้ไหมล่ะก็ถ้าถามจริงๆก็คือก็ได้นะ แต่ถามว่ามันจะมีคนดูไหม คุณคือน้องก้าวหรือเปล่าล่ะ คุณคือใหม่ดาวิหรือเปล่าล่ะ ทำไมทุกคนถึงจะต้องมาสนใจในสิ่งที่คุณทำในแต่ละวัน สิ่งที่คุณกิน อย่างแรกเลยคือให้นึกถึงตัวเองในฐานะคนดูก่อนนะคะ ว่าปกติเวลาที่เรากดติดตามใครเนี่ย ส่วนมากมันก็จะเป็นเพราะว่าเขาให้ value อะไรกับเราสักอย่างนะ ไม่ว่าจะเป็นแบบเออการได้เรียนรู้ skill ใหม่ๆ เทคนิคใหม่ๆ หรือว่าความบันเทิง ความตลก ลองคิดดูนะคะว่าอะไรคือ value ที่เราสามารถให้คนดูได้ข้อที่สี่นะคะก็คือดูข้อมูลหลังบ้านนะคะ เพื่อปรับแผนในอนาคตค่ะสำหรับคนที่เป็นยูทูบเบอร์หรือคนที่มีช่องนะคะ ก็จะรู้เลยว่าในหลังบ้านของ YouTube ก็คือ YouTube Studio นั่นเองนะคะ เขาก็จะมีข้อมูลวิเคราะห์ต่างๆ ให้เราดูเป็นข้อมูลนะคะ ว่ามีคนดูคลิปเราเท่าไหร่เขาดูนานแค่ไหน แล้วก็มีคนคลิกเยอะแค่ไหนค่ะจริงๆ ถ้าเราสามารถวิเคราะห์ตัวเลขพวกนี้เป็นนะคะ มันก็จะช่วยให้เราพัฒนาวิดีโอเราได้ดีขึ้น เพราะเราจะรู้ได้เลยว่าวิดีโอที่โพสต์ไปเนี่ย performance เป็นยังไง ถ้าเทียบกับวิดีโอที่ผ่านๆมาเป็นยังไงบ้างนะคะ จริงๆเราว่าข้อนี้สำคัญมากนะคะสำหรับคนที่มีวิดีโอเริ่มเข้าเลขหลักสิบและมี สิบ วิดีโอ ยี่สิบ วิดีโอ สามสิบ วิดีโอในช่องนะคะ ตอนนี้เราจะสามารถวิเคราะห์ข้อมูลได้มากขึ้น เราจะสามารถ grouping วิดีโอได้ดีขึ้น ว่าวิดีโอกลุ่มไหน perform ดี วิดีโอกลุ่มไหนโพสต์ไปแล้วไม่มีคนดูเลย แล้วก็การตัดต่อแบบไหน work หรือไม่ work บ้างค่ะสำหรับคนที่เริ่มมีวิดีโอเยอะแล้วในช่องนะคะ ตอนนี้สามารถเปิด YouTube Studio ดูไปด้วยกันได้เลยค่ะ สิ่งหลักๆที่เราควรดูเป็นอย่างแรกนะคะ คือวิดีโอไหนในช่องเรามียอดคนเข้ามาดูมากที่สุดค่ะ เราสามารถดูพวกวิดีโอที่มีจำนวนวิว top ๆในช่องเราได้นะคะ ว่าเฮ้ยมันมีอะไรที่ลิงก์กันไหมมันเป็น topic เดียวกันหมดเลยไหมหรือมันเป็นสไตล์วิดีโอเดียวกันหมดเลยไหมก็ให้ลองเปิดดูนะคะ แล้วก็วิเคราะห์ว่ามันมีอะไรที่คนดูน่าจะชอบเกี่ยวกับวิดีโอนั้นๆนะคะ บางทีมันอาจจะเป็น topic ที่เราพูดถึงน่าสนใจ หรือว่าบางทีมันอาจจะเป็นปกคลิปที่ดูดี หรือบางทีมันอาจจะเป็นการตัดต่อที่เออน่าดูชวนดู แล้วถ้าเกิดคนที่อยากดูละเอียดละเอียดกว่านั้นไปอีกนะคะ ก็คือสามารถดูได้เลยว่าเออในคลิปเนี่ยคนดูดูเยอะตอนไหนดูน้อยตอนไหน หรือว่าคนเริ่มกดออกตอนไหนนะคะ เขาก็จะมีกราฟให้ดูเลย แต่ว่า สอง อย่างนะคะที่อยากให้ทุกคนโฟกัสในการดูก็คือ หนึ่ง click through rate ค่ะ ซึ่งอันนี้จะเป็นอัตราการคลิกของคนที่เห็นปกคลิปของเราขึ้นมาในฟีดค่ะ ซึ่งตัวเลขตัวนี้นะคะ จะสามารถบอกเราได้เลยว่าคนดูชอบปกคลิปแบบไหน แบบไหนที่เราควรจะทำซ้ำหรือแบบไหนที่เราไม่ควรจะทำอีกนะคะ ซึ่งสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มทำช่องนะคะ แนะนำให้ลองหลาย ๆ รูปแบบดูก่อนว่าชอบแบบไหนแล้วก็แบบไหน perform ดีค่ะ ตัวที่ สอง นะคะก็คือ duration ค่ะ duration ก็คือเวลาที่คนดูใช้เวลาดูคลิปเราค่ะ ดูน้อยดูมากดูจบหรือไม่จบทั้งหมด ห้า นาทีดูไปกี่นาทีนะคะ ซึ่งตัวนี้จะสามารถบอกเราได้นะคะ ว่าเนื้อหาแบบไหน work ไม่ work การพูดการเว้นจังหวะ การตัดต่อของเราน่าเบื่อไปไหม คนสนใจ topic แบบไหนแล้วฟังได้นานฟังจนจบ สวัสดีค่ะทุกคนก็เดี๋ยว part นี้นะคะ เราจะพามาดูหลังบ้านกันคร่าวๆนะคะ ว่าเราสามารถดู Analytics แล้วเอามา adapt ใช้ในการพัฒนาช่องยังไงได้บ้างค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ เราก็สามารถเข้าไปดูที่ช่องแล้วก็กดตรงวิดีโอค่ะ พอเรากดเข้าไปแล้วเนี่ยเราจะเห็นวิดีโอที่เราอัปโหลดมาทั้งหมดนะคะ แล้วให้กดตรง sort by ตรงมุมด้านขวาบนนะคะ แล้วก็ให้เลือกตรง most popular ค่ะ วิดีโอตัวที่อยู่ซ้ายบนสุดก็จะเป็นตัวที่มีคนดูมากที่สุดนะคะ อันนี้ก็จะไล่ไปเลยว่าวิดีโอของเรานะคะ อันไหนมียอดวิวเยอะที่สุด ฉะนั้นเนี่ยเราก็สามารถดูได้เลยอย่างเราที่อยู่ในแถวแรกอาจจะเป็นเกี่ยวกับการพัฒนาตัวเองค่อนข้างทั้งนั้นเลย ทั้งแบบแนะนำแอป เป็นเกี่ยวกับ productivity แล้วก็มีเกี่ยวกับการเงินนะคะ แถวที่ สอง กับที่ สาม นะคะ ก็จะมีเกี่ยวกับไลฟ์สไตล์ด้วย เช่นแบบการดูแลสุขภาพต่างๆนะคะ อย่างเงี้ยเราก็จะเห็นแล้วว่า topic ที่คนดูแล้วสนใจก็จะมีประมาณนี้เนาะ มีพัฒนาตัวเองเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ แล้วก็มีเรื่องไลฟ์สไตล์และ beauty ด้วยค่ะ แต่ว่าสำหรับแต่ละช่องก็จะไม่เหมือนกันนะคะ ยังไงทุกคนก็ลองดูของช่องตัวเองดู ต่อมานะคะ เราสามารถกดเข้าไปดูในส่วนของคอนเทนต์ทั้งหมดได้นะคะ แล้วเราก็สามารถเลือกดูได้แต่ละวิดีโอเลยว่าแต่ละอัน perform ยังไงบ้างนะคะ อย่างตัวอย่างอันนี้นะคะ เราจะเลือกเออคลิปของเราที่ตอนนี้ได้ประมาณ ห้าหมื่นเจ็ดพัน วิวแล้วนะคะ กราฟตัวนี้นะคะ เราจะเห็น average duration เลยว่าคนดูนานเท่าไหร่ ดูอยู่กี่เปอร์เซ็นต์ คนกดออกเมื่อไหร่ แล้วมันจะมีช่วง peak เล็ก ๆ ทั้งหลายนะคะ เราสามารถกดไปดูได้ตรงนั้นมันจะเป็นตัวที่เราทำ chapter เอาไว้ก็คือเป็นการแบบทำเป็น time code เล็ก ๆ นะคะ ต่อมานะคะเราจะมาดูคลิป healthy blog ของเรา ซึ่งอันนี้มี product placement ด้วยนะ จะเป็นเอ่อตัวสินค้าเป็นเดลิก้านะคะ เป็นขนมธัญพืช แต่ว่าถ้าให้ดูตัวกราฟนะ คือวิวไม่ตกเลย คนดูแทบจะไม่คลิกออกเลยด้วยซ้ำนะ แล้วก็ถ้าเกิดเราไปดูช่วงที่ peak ๆในตัวกราฟเนี่ยอ่ะอย่างเช่นตรงนี้นะคะ คนดูอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วมันมี bump ขึ้นมานิดนึง เราก็อยากรู้ว่า เอ้ย มันคืออะไรที่คนแบบเหมือนอาจจะกดกดกลับไปดูอีกรอบนึงนะคะ ก็จะเป็นตอนที่เราพูดถึงสินค้าด้วย เนี่ยมีตรงนี้ที่เราโชว์สินค้าขึ้นมาแล้วก็เขียนชื่อสินค้าแล้วเราก็pop up แบบสั้นๆนะคะ คนอาจจะอ่านไม่ทันก็เลยกลับไปดูว่าสินค้าชื่ออะไร อ่ะ อันนี้ก็คือสปอนเซอร์ดีใจแล้วหนึ่ง peak อีกอันหนึ่งของวิดีโอนี้นะคะ ก็จะเป็น ในส่วนของสูตร overnight oats ซึ่งเราอะแจกสูตรว่าเราทำ overnight oats ยังไงที่เป็นรสช็อกโกแลตนะคะ ว่าเออใส่อะไรบ้างแล้วก็เอามากินคู่กับสินค้านะคะ คนก็จะคลิกกลับมาเริ่มดูเยอะ เพราะว่าอาจจะฟังไม่ทัน จริงๆ ถ้าเราดูในในช่องเราแล้วอะ rate การ drop off ค่อนข้างน้อยเลย เพราะว่าช่วงหลังๆ เราพยายามตัดต่อให้กระชับมากขึ้นนะคะ อยากให้คนดูรู้สึกตื่นเต้นตลอดเวลาแล้วก็ไม่กดออกนะคะ ช่องของแต่ละคนอะถ้ารู้สึกว่าวิดีโอไหนวิวไม่ค่อยดี เราสามารถมาดูกราฟตรงนี้ได้เลย key moments นะว่าว่าคนดูเนี่ยคลิกออกตรงไหนบ้างกราฟเรา drop ไหม ถ้าอยากพัฒนาคอนเทนต์ให้ดีขึ้นนะคะ ให้โฟกัสด้วย สอง อย่างนี้นะคะ ก็คือการทำปกคลิปให้ดูน่าสนใจน่าคลิกค่ะ อย่างที่สองนะคะก็คือตัดต่อให้กระชับเข้าใจง่ายไม่น่าเบื่อค่ะ ส่วนข้อสุดท้ายของวันนี้นะคะ ก็คือการพัฒนาไปเรื่อยๆค่ะ มีน้องนะคะที่กำลังสนใจจะทำช่องมาปรึกษาว่าทำยังไงดีเขารู้สึกว่าลองถ่ายแล้วลองตัดต่อคลิปดูแล้วรู้สึกว่าคลิปมันดูแปลกๆนะคะ อันนี้บอกได้เลยว่าคนที่เริ่มทำช่องทุกคนนะคะวิดีโอแรกๆก็คือแปลกทั้งนั้น จะบอกว่าวิดีโอแรกๆของเราก็คือดูไม่ได้เลย ในช่วงแรกของการทำช่องนะคะ ถ้าเกิดมีใครมาบอกว่าดู YouTube เรานะ เราจะแบบทำหน้าไม่ถูกเลยอะ่ะ เพราะว่ารู้สึกว่าวิดีโอเรามันคุณภาพไม่ได้ดีขนาดนั้น แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราจะพูดตลกไหมตาเราจะลอยไหมเราจะพูดน่าเบื่อไหมเฮ้ยเขาจะแบบขำเราไหมแต่ว่าจะบอกว่าถ้าเกิดเราไม่ได้เริ่มทำวิดีโอแรกๆนะคะ มันไม่มีวันนี้แน่นอน วันที่เราจะมานั่งถ่ายตัวเอง ด้วยการใช้อุปกรณ์เซตนี้นะคะ แล้วก็ตัดต่อได้ดีแบบนี้นะคะ มันเกิดจากประสบการณ์แล้วก็การฝึกฝนนะคะ เป้าหมายของปีนี้นะคะ ในการที่เรากลับมาทำ YouTube อย่างซีเรียสมากขึ้นก็คือ เราตั้งใจที่จะพัฒนาวิดีโอของเราทุกๆวิดีโอนะคะ อย่างน้อยนะคะวิดีโอหน้าต้องโฟกัสในการพัฒนาหนึ่งอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอยากจะพูดให้คล่องขึ้น อยากจะเขียนสคริปต์ให้น่าสนใจมากขึ้น อยากจะถ่ายให้น่าสนใจมีมุมกล้องมากขึ้น หรือว่าอยากจะลองตัดต่อในสไตล์ใหม่ๆนะคะ จริงๆ ในการทำช่อง YouTube นะคะ มันมีอะไรที่เราสามารถพัฒนาได้ในหลากหลายมิติมากๆนะคะ ก็อยากให้ทุกคนนะคะลอง spend time กับตัวเองนะคะ แล้วก็ลองมาวิเคราะห์ในวิดีโอที่ผ่านมาว่าเอ้ยเราทำอะไรดีแล้ว เรามีอะไรที่พัฒนาได้อีกนะคะ แล้วก็อะไรที่เราสามารถปรับเปลี่ยนได้เลยวันนี้แล้วรู้สึกว่าวิดีโอน่าจะดีขึ้นแน่นอนค่ะ ลองดูนะคะสำหรับคนที่กำลังเริ่มต้นเรารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ใช้เวลาเรียนรู้นิดนึงนะคะ แต่ว่าถ้าเราตั้งเป้าหมายเล็ก ๆ แล้วก็ทำเป้าหมายเหล่านั้นไปเรื่อยๆนะคะ สุดท้ายแล้วอะพอเรากลับมาดูวิดีโอตัวเองอีกทีนึงอะเราจะรู้สึกว้าวมากว่าเฮ้ยฉันก็มาไกลเหมือนกันนะ ก็สำหรับยูทูบเบอร์มือใหม่ทุกท่านนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ